เอาหมอฟันหมอฟัน <laughs> หมอฟัน เรา เฮ้ย รอบที่แล้วอุดไม่ดีเหรอ รอบที่แล้วอุดไม่ดีครับฟันผุ <laughs> เอา วันนี้หมอฟันจัดการให้ให้อีกครับ ฟันผุไปสองซี่ครับเนี่ย เนี่ยซี่นี้กับซี่นี้โยกได้เลยครับนี่ก็ น่าจะต้องเสริมอีกอะ คือว่า อ่ามันเป็นเหงือกรุ่นเก่าครับ เหงือกรุ่นเก่าจะใช้สลักจิ้มตรงกลาง ตัวนี้ไม่อยู่นะครับเพราะว่าใช้มา เคยใช้มาแล้ว ไม่ใช้ไม่อยู่ ญี่ปุ่นไม่ได้ใช้งานหนักครับอยู่บ้านเราใช้งานหนัก เจอทุกอย่าง หิน ดินทรายทั้งตอ ญี่ปุ่นคงไม่น่าจะมีตอนะญี่ปุ่นนี่ มีแต่ว่าเขาก็คงไม่ได้ใช้งานหนักเหมือนบ้านเราหรอกครับ นี่ให้เราจัดการให้ให้ใหม่นี่ครับ ไม่อยู่ครับ อันนี้ขนาดไม่ได้ขุดต่อนะ นี่ไปขุดแค่ดินน่ะ ดินก็ไม่ใช่ดินแข็งอะไรมากมายครับดินแบบ ดินดานแบบร่วนๆน่ะ ยัง ร้าวหมดเลยครับ เพราะว่าเราเชื่อมน่าจะเชื่อมไม่เยอะ อันนี้ก็ได้ประสบการณ์แล้วได้ความรู้แล้วต้องเอาให้อยู่นะครับ ได้บทเรียนแล้ว เฮ้ย ถอดแบตยังวะ ดูดิ มันได้ถอดในงานเข้าเลยนะ โอ้ถอดแล้วถอดแล้ว เอ๊ อันตรายมากเลยนะการเชื่อมรถนะครับ การทำอะไรกับรถ ทุกคันไม่ว่าจะเป็นรถยนต์รถ อ่า บรรทุกรถแมคโคร รถทุกอย่างที่มีแบตเตอรี่เวลาจะทำการเชื่อมต้องถอดแบตเตอรี่ออกนะครับ วันนี้บรรยากาศดีครับ ดูข่าวเมื่อเช้า อ่าอยู่ที่ ที่ไหนวะเดี๋ยว โอ้เจอพายุฤดูร้อน แบบบ้านเนี่ยพังไปหลายหลังเลยอะ คำเขื่อนแก้วเออน่าจะน่าจะใช่นะ อำเภอคำเขื่อนแก้วหรือเปล่าครับดูข่าวเมื่อเช้า พายุทั้งฝนทั้งลมครับบ้านเรือนเสียหายโอ้โหน่ากลัวมากเลยอะ แต่ว่าบ้านกวด ยังไม่มีอะไรครับ แต่อากาศเย็นสบายครึ้มๆอ่าน่าจะพัดมาจากที่อื่นนะครับ อากาศเย็นสบายครึ้มมากเลย เฮ้ยเราเมื่อวานในรดน้ำนี่ไหม สองต้นเนี่ย รดอยู่เนาะ อ๋อ ผมผมบอกเลยถ้า ถ้ามาพายุฤดูร้อนมา ที่บ้านกวดนี่ เอ้ยนี่เหล็กอยู่นี่นี่หว่า เอาเหล็ก ถ้ามาบ้านกวดอ่ะผมไม่ห่วงอะไรหรอกผมห่วงโรงรถนี่แหละ แต่โรงรถไม่เท่าไหร่หรอกเนาะ เพราะว่ามันโล่งมันไม่ได้ก่อทึบ ไอ้ที่ห่วงก็นู่นแล้วนู่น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  ห่วงอะไรรู้ไหมนู่นต้นไม้นั่นนะนี่ นี่ไม่อยากจะเว้าเลยขันมานี่ ต้นไม้ไม่ได้ค้ำดีซะด้วยครับนู่นนะ นู่นนะต้นสูงๆนู่นนะ ไอ้ต้นดำๆนะต้นจะบกเนี่ยอันตรายเลยครับ ยังไม่ได้ค้ำไว้ด้วย เออ อยากเสียเวาเลยคันฝนมานี่ เอ้ยไม่ใช่ฝนพายุถ้าพายุมา กลัวมากเลยครับส่วนไอ้สองต้นนี้ไม่กลัวเท่าไหร่เพราะว่า ไอ้สองต้นนี้มันอยู่ อ่าใกล้ๆต้นยางก็ต้นยางก็ค่อนข้างจะเยอะนะครับเนี่ย ต้นยางเยอะ เลยไม่กลัวเท่าไหร่ แต่ต้นนี้สวยมากเลยเนี่ยดูใบ ดูใบครับดูใบแตก เป็นไหนเป็นไหน ต้นกำลัง อ่าถ้าถ้าเปรียบเสมือนคนก็อยู่ประมาณช่วงวัยรุ่นนะครับ มันก็เลยใบก็เลยใหญ่สวยแตกสวยครับ เนี่ยกำลังอยู่ในช่วงวัยรุ่น ส่วนต้นนี้มันแก่แล้วเนี่ยนี่นี่นี่ ต้นนี้แก่แล้วครับดำเมี่ยมเห็นไหม ใบก็จะออกช้าหน่อยนะครับใบก็จะเล็กๆใบไม่ใหญ่เท่าไหร่ นี่ต้นนี้ ต้นแก่แล้ว ส่วนต้นนี้ต้นนี้ก็แก่เหมือนกันครับ เนี่ย ต้นนี้ใบกำลังออกครับเพิ่งเอามาปลูกนะ ย้ายมาจากหน้าบ้านครับนี่ ถ้าใบออกเต็มที่น่าจะสวยครับต้นนี้ แล้วก็ต้องทำที่ค้ำดีๆเพราะว่า ต้นสูง แล้วก็กิ่งมันเยอะ ถ้าใบออกเยอะ อ่าเสี่ยงต่อลมครับ เสี่ยงต่อลมวันนี้อากาศเย็นสบายมากเลยไม่รู้จะมาหรือเปล่าเนี่ยฝนนี่ นี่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 เฮ้ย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  แม่นสิเริ่มมาแล้วบนนี่ ลมนี่โอ้ย ดูดูดู ห่วย ทั้งลมทั้งฝนนี่อันตรายเด้อนี่ ไอ้ไอ้โรงรถนี่ไม่เท่าไหร่นะ ผมว่า โรงรถนี่ยัน ผมว่ายันโอเคอยู่นะแข็งแรงดีอยู่หรอก คงไม่มีปัญหาเพราะว่ามัน อ่า อะไรอ่ะ เขาเรียกว่ามันมันโล่ง ไม่ใครไปเจอมันนั้นให้พี่แล้ว ไอ้เหลา ใครเจอให้ นู่น นู่นน่ะ นู่นน่ะหลังคานู่นน่ะ
อ๋อบอกแล้ว
ฮะ
ตอนตัดอันนี้แหละ
ตักอะไร โอ้ นู่น เราเจอมาให้ซะแล้วนะนะ คันไหนโดนนี่
ส่งไลน์
โอ้ อันตรายด้วยนี่ ขนาดทำให้สูงแล้วอ่ะ ใครอยู่ด้วยนี่ จานชายบ่ อยู่คนเดียว ตักอะไร ตักไปไหน ตักออกบ่
ไอตอนตัดเป็นชิ้นน่ะ
ฮะ
ตอนตัดเป็นชิ้น
อ๋อ โอ้โดนนานแล้วตัวไม่ได้ดู เดี๋ยววันนี้จะไป หาจานชูสักหน่อย เอามอเตอร์ไซค์ไปให้ใช้ครับเพราะว่า อ่าเห็นถามมาว่าที่บ้านมีมอเตอร์ไซค์ไหม ผมก็บอกมีเอาแต่ก่อนก็ไม่ถาม <laughs> ตั้งนานแล้ว มอเตอร์ไซค์มีอยู่ เอามอเตอร์ไซค์ไปให้ไว้ใช้ไว้ขี่ไปกินคงกินข้าวครับ เดี๋ยวจะเอาไปให้วันนี้แหละเดี๋ยวขนไปให้ครับนี่จะไปหา เจมก่อนตอนเช้าเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ